มือมิกซ์คนใหม่ของแพรวพราวโพสต์สะเทือน ลั่นเอาเวลาไปยุ่งเรื่องของตัวเองโน่น จากกรณีดราม่าความสัมพันธ์ของคู่สามีภรรยาหมอลำแพรวพราวแสงทอง และบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ หลังมีปัญหาเรื่องมือที่สามทั้งนี้ในโลกออนไลน์สงสัยว่ามือที่สามนั้นเป็นใครในวงก่อนที่จะโยงไปถึงหนุ่มมือมิกซ์ของวงแสงทองฟินแลนด์ ต่อมาวุฒิมือมิกซ์ของวงแสงทองฟินแลนด์ได้โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า ผมขอให้กลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณระยะเวลา 4 เดือนกว่าๆรวมๆ100 กว่างาน รับเชิญมินิเต็มวง ขอบคุณบอสทั้งสองท่าน ที่เมตตาให้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของวงขอบคุณการ support ดูแลเป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นค่าแรง การเดินทางที่พักอาหารการกิน แม้กระทั่งความรู้สึกดีๆ และการให้กำลังใจกับลูกน้องทุกคน ผมเต็มที่กับการทำงานที่สุดแล้ว การกระทำใดๆที่ล่วงเกินหรือไม่เหมาะสม กราบขอโทษบอสทั้งสองท่าน และเพื่อนร่วมงานทุกๆคนครับ สุดท้ายนี้ผมไม่ได้เจตนาที่จะทำลายครอบครัวใคร เพราะผมรู้สถานะตัวเองอยู่แล้วว่าเป็นแค่ลูกจ้าง และล่าสุดวงแสงทองฟินแลนด์ ก็ได้เปิดตัวมือมิกซ์ของวงคนใหม่ นั่นก็คืออาจารย์จุ้นนั่นเอง ซึ่งก่อนหน้านี้อาจารย์คือเป็นผู้ที่แนะนำวุฒิเข้าไปทำหน้าที่นี้ในวง ล่าสุดมือมิกซ์คนใหม่วงแพรวพราว แสงทอง หลังออกมาโพสต์ตัดพ้อทำอะไรก็ดราม่า ทำอะไรก็โดนมองว่าผิดทั้งที่ตัวเองไม่ได้ทำอะไร พร้อมชี้แจงเขาเคลียร์กันจบไปแล้ว ทางบ่าวภูไทมือมิกซ์คนใหม่โพสต์ว่าโพสต์อีหยังกะดราม่า เจ้าเอาเวลาไปคิดใช้ชีวิตประจำวันของเจ้าพุนธุระ ขอบคุณที่มาจากสยามนิวค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดาราอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ ทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ